นี่คือผลงานคำสีมือนี้ครับพี่น้องมีแต่ปลานิลใส่ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้คำสีก็ออกหมาย มาตกปลาที่คลองลากฆ้อนคลองเล็กนะครับ วันนี้หมายที่ต้นไทร คลองเล็กนะครับ เส้นทางมาก็ นี้ก็จะเป็น หมู่บ้านสองฝั่งคลองนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัดสามงาม นี่หมายเราก็อยู่ตรงต้นไทรนะครับ ลงเบ็ด4 คันครับวันนี้ เหยื่อที่ใช้นะครับคำสีใช้เหยื่อนะโจ้นะครับ สูตรสำเร็จรูปนะครับตกปลานิลนะครับปลาหมายคลองธรรมชาติครับ คำสีก็ใส่ 0.8 นะครับพี่น้องเนาะ ตะเกาะ2 เส้นนะครับ เหยื่อคำสีก็จะปั่นประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ก็ อันนึงก็ฝังเข้าไปเนาะในก่อนอันนึงก็เอาไว้ข้างนอกครับพี่น้อง ไปลุยกันครับว่าสิมีปลาบ่มื้อนี้ จุดนี้ตามคลองก็นานาก็ ลงเบ็ดเต็มกันนะ เท่าที่ผมดูเนาะ ก็ไปลุ้นครับ รอดูอาการนะ เอ้าถึงแล้วถึงแล้ว เกี่ยวกัน อ้าว เป็นอีกคันหนึ่ง ก็มีไซส์มาเรื่อยๆนะครับนะ แต่ไซส์เล็กหน่อยหนึ่ง ก็ถือว่าไม่เหงานะ ครับผมก็ย้ายหมายมา ฝั่งนี้นะ ตอนนั้นอยู่ฝั่งโน้น พอได้ร่มหน่อยเนาะ พอได้ร่มหน่อย ก็ลุ้นกันไปครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่าตัวใหญ่นะตัวเล็กมีแน่นอน นะวัดไม่ทันตัวเล็กนะครับ วันนี้น้ำก็สะอาดน้ำใสเลยวันนี้นะ แต่ปลาเล็กนะครับปลาเล็กกินนะ แต่ละไซส์ ปลาหมอคางดำ <laughs> ไม่มีไซส์ใหญ่เลย โอ้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง เอา <laughs> มันหลายกันหลายกัน มีปลาเล็กนะ <laughs> นี่ตัวเล็ก
ปลานิลน้อย
อันนี้น้อย กี่โล
ไม่ได้ยิงเลยมีแต่ตัวรุ่นนี้แหละแล้วไม่ยิง
ไม่ยิงอะเนาะ
เออ
แต่ว่าคลองเก๊กใหญ่แล้วเขายิงกันอยู่นะเมื่อเช้าเนี่ย แต่แช่นานไม่ค่อยกินนะเปลี่ยนเหยื่อแล้วกินเลยอ่ะ ไซส์นี้กำลังดีนะ มันจะรุ่นปลาหมอคางดำอ่ะ <laughs> โอ้ย ส่วนมากก็จะเป็น ปลานิลน้อยนะ ถ้ากับปลาหมอคางดำเลย <laughs> โอ้ ลุ้นไปนะ มีตัวใหญ่บ้าง ตัวเล็กบ้างนะ ใส่ปลาหมอคางดำพี่น้องปลานิลอยู่เราหักปลาหมอคางดำเนาะใส่มันเนาะ โอ้ มันใส่ไง โอ้ วัดน้ำมันเลย โอ้ กินร้อยพี่น้องเนาะ เบ็ดยังลงมาถึงดินนะพี่น้องกินก่อนเลย เอา นี่จอบเอาอันนี้ เอา อยู่เนาะ โอ้อย่าบ่อยู่พี่น้อง โอ้ อยู่โอ้บ่อยู่บ่อยู่ โอ้อยู่บ่เนาะ หลายเทื่อล่ะ เอา อยู่ถึงมืออยู่ พี่น้อง ปลายังเนาะ โอ้ นี่จะ ปลานิ่นข้างดำ โอ้ เบิ่งใส่พี่น้อง เบิ่งแต่ละใส่ดูปลาหมอคางดำชัดๆ ใส่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยพี่น้อง เอาไปกินแล้ว เอาเยอะเยอะ โอ้ โอ้ใส่ไง โอ้จอ ยังล่ะโอ้มันก็ไปไง เอา มาสองสามขั้นพร้อมกันเลย ปัดกินเนาะ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 2:30นะครับ ป่าก็ยังเงียบเลยช่วงนี้เงียบ แดดจัดนะครับแดดจัด เหมือนกับตอนบ่ายๆเนาะบ่ายถึงค่ำนี้อาจจะมีฝนเนาะ ครับพี่น้องคำศรีก็เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ไอ้คลองลากฆ้อนน้อยเนาะครับหรือคลองคอยนะครับพี่น้อง เป็นคลองน้อยๆนะครับ ก็ปลาเข้านะปลาเข้าปลาเป็นปลาน้อยเนาะใส่ใหญ่ก็มีบ้างเล็กน้อยเนาะ นาๆ แถวนี้เต็มไปหมดนะครับพี่น้องเนาะ นาๆท่านใดอยากมาตบมือวันหยุดกับมาครับเนาะแต่ว่าของเก๊ก คลองขุดใหม่นะครับ คลองขุดใหม่นี่เต็มนะครับพี่น้องวันอาทิตย์นะ คำสีเลยมาคลอง ย่อยนะครับคลองลากฆ้อนนะครับ ก็ถือว่า ไม้ต้นไทรก็ มีโตนะพี่น้องมีโตมีป่ากินอยู่เขาอยู่นะครับ ไปเบิ่งผลงานคำสีมันนี้ครับ อันนี้คือผลงานคำสีมือนี้ครับพี่น้องมีแต่ปลานิ้นใส่ ปลาหมอคางดำเนาะ ใส่บ่ใหญ่ครับเนาะแดดเดียวตัดหัวแดดเดียวพี่น้อง ก็พอได้กินครับพอได้กับเขาอยู่ เมื่อนี้ก็ ถือว่า มีตัวเนาะ ถือว่ามีตัวอยู่ ครับคลองขุดใหม่คลองลากฆ้อนเนาะ มื้อนี้น้ำไหลครับน้ำไหลแห้งเนาะ ค่อนข้างแห้งนะน้ำสะอาดดีนะครับ ครับคลิปนี้ครับสี จบคลิปไว้เท่านี้ครับพี่น้อง มื้อหน้าพบกันใหม่ครับครับสีกลับบ้านก่อนครับมื้อหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
โอ้ขาวลาดเลยเลยเว้ย
เอาล่ะเลยที่ขาดจ้อย
ขาด ไปลุดปาดติดตะกอไปเลยเลย
โอ้เสียดายเนาะ